สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ ชื่ออาเกะ Kanyapat Rukthip นะคะ วันนี้ก็จะขอมาแชร์นะคะ เกี่ยวกับ ตัว Oricza นะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแรกนะที่เปิดใจอาเกะได้นะคะขอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวโชว์ก่อน คือแต่เดิมอะค่ะอาเกะเนี่ยเป็นมีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือโรคลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดดำเชิงลึกนะคะ ซึ่งก็ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดนะคะ ทานทุกวันหาหมอทุกเดือนนะคะ เอ่อเป็นมานานมากค่ะ ตั้งแต่ประมาณตอนนั้นอายุ สามสิบสี่ ปีนะคะ ซึ่งก็เป็นโรคของคนแก่นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเก๋เนี่ยคือมีไลฟ์สไตล์ที่เรื่องของการทานอาหารนะคะ ที่ทานแบบตามใจปากนะ แล้วก็ชอบทานอาหารที่แบบว่ามีไขมันเยอะๆนะคะ ไขมันทรานเยอะๆอะค่ะ มันก็เลยแบบทำให้มีในเรื่องของตัวลิ่มเลือดนะคะ มันไปอุดตันนะ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ การตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆปีก็คือจะมีเรื่องของไขมันนะคะ ในเส้นเลือดที่แบบสูง คอเลสเตอรอลสูง ไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะ แอล ดี แอล คือสูงนะคะ ทุกอย่างคือสูงหมดเลย มันก็เลยส่งผลให้เรานะคะ เป็นโรคเสื่อมนะคะ ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่อาเก๋อะค่ะ เปิดใจนะคะ ใช้ตัว Oricza ตัวนี้ค่ะ ไม่นานนะคะ เก๋ก็คือทานอยู่หนึ่งเดือนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทานวันละเม็ดนะ เพราะว่าเก๋เนี่ยเป็นโรคเสื่อมแล้วก็ก็ต้องทานในปริมาณที่แบบเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเยอะในที่นี้หมายถึงว่าเช้าห้าเย็นห้านะคะ เก๋ทานแบบนี้ค่ะทุกวันนะคะ เป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะนะ แล้วโรคที่อาเก๋เป็นนะคะ คือจะต้องมีการแบบ คือคุณหมอเนี่ยเขาจะต้องนัด follow นะคะ เพื่อที่เจาะเลือดนะคะ ดู ดูการแข็งตัวแข็งแข็งตัวของเลือดนะคะ ทุกเดือนนะคะ แล้วก็มีการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าผลอัลตราซาวด์จากการที่เราทาน Oricza ตัวนี้ค่ะ หนึ่งเดือน ผลอัลตราซาวด์นะคะ ในครั้งนั้นเนี่ยคือมันดีมากนะคะ คุณหมอบอกว่าตัวลิ่มเลือดเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่เหมือนตอนแรกนะคะ ลิ่มเลือดก็คือแบบคือมันมีการกระจายตัวแล้วก็คือมันเล็กลงนะคะ แล้วก็อากิคือ happy มากๆตรงที่ว่าไม่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดแล้วนะคะ คุณหมอก็คือเรียกว่าจบการรักษาเลย ซึ่งต้องบอกว่าโรคที่อาเก๋เป็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องหาหมอตลอดชีวิต กินยาตลอดชีวิตนะสำหรับสำหรับยาละลายลิ่มเลือดนะคะ แต่ว่าอาเก๋เนี่ยคือใช้เป็นตัว Oricza นะคะ ใช้เวลาไม่นานจริงค่ะ เก๋เห็นผลลัพธ์จากการใช้ตัว Oricza ตัวนี้ค่ะ หลังจากที่คุณหมอเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดแล้ว อาเก๋เองก็ ดีใจมาก แล้วก็แต่แต่ก็ไม่ได้หยุด ทานนะคะ อันนี้ก็คืออาเกปัจจุบันเนี่ยอาเกเองก็ยังต้องทาน Oricza ค่ะทุกวันนะคะ เช้าสามเย็นสาม ทุกวันนี้ก็คือปรับลงนะ เช้าสามเย็นสามแล้วนะคะ ก็สุขภาพก็คือดีขึ้นนะคะ ไม่ไม่เหมือนแบบคือเมื่อก่อนเลยเราจะรู้สึกตัวเองได้นะคะว่าร่างกายเราดีขึ้นหรือว่าร่างกายเราแบบแย่ลงนะคะ แต่ว่าตั้งแต่อาเก๋เนี่ยคือเปิดใจและทานตัวนี้มาตลอดแบบทานแบบเป็นเป็นปีกว่าแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ที่แบบหยุดยาละลายริ่มเลือดก็ทานมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะ ก็ปัจจุบันก็แบบรู้สึกแบบคือ happy นะคะ เพราะว่ามันตัวเนี้ยยิ่งยิ่งไปศึกษามาเนี่ยคือเรารู้เลยว่าแบบมันมีสารแบบสาร gamma oryzanol นะมีโคเอนไซม์ คิว เท็น อย่างเงี้ยมันมันเป็นสารที่แบบว่าที่ร่างกายคือต้องการนะคะที่มันจะไปเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์อะไรอย่างเงี้ยคือเราอาเกรู้สึกว่าอือหือเลือกไม่ผิดจริงๆค่ะที่เราแบบใช้เราเลือก Oricza นะคะในการดูแลตัวเองนะคะเก๋ก็ขออนุญาตแบบจบแชร์ความประทับใจ Oricza แค่นี้นะคะไงขอบคุณมากค่ะ